สวัสดีครับคุณผู้ชม เช้านี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ถนนเพชรเกษมเขตภาษีเจริญ เพื่อมาตามหาคนไทยหัวใจไม่ท้อที่นี่ครับ ScentAndSense แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเรื่องราวจะต้องเกี่ยวข้องกับกลิ่นและความรู้สึก แต่ทั้งหมดจะเกี่ยวข้องอย่างไร เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันครับ สวัสดีครับคุณเจครับ
สวัสดีค่ะพี่เจอรี่สวัสดีค่ะ
ครับนี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเลือกวัตถุดิบที่จะเอาไปปรุงกลิ่นใหม่ๆอยู่ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ครับผมนั่งอยู่กับคุณเจครับ รุจิรา ตระกูลยิ่งเจริญครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท ScentAndSense Laboratory จำกัดครับ ผมขออนุญาตเรียกเจเนาะ
ได้เลยค่ะพี่ค่ะ
ครับแสดงว่าพี่ไม่ได้เข้าใจผิดนะว่าเจทำธุรกิจเกี่ยวกับกลิ่นและความรู้สึก
ใช่เลยค่ะของพวกเราเนี่ยที่ ScentAndSense เราจะเป็นผู้ดูแลประสบการณ์กลิ่นครบวงจรให้กับธุรกิจค่ะตั้งแต่กลิ่นที่ถ่ายทอดอัตลักษณ์ของแบรนด์เองที่อยู่ในบรรยากาศของโรงแรมเองไปจนถึงข้าวของเครื่องใช้ในสปาค่ะ
ครับ วันนี้ไม่เคยรู้เลยนะครับว่ามีธุรกิจเกี่ยวกับกลิ่นอย่างนี้ด้วยฮะ มีเยอะไหมฮะ
ยังเป็นอาชีพที่มีน้อยค่ะถ้าเทียบยังมีคนเคยพูดเล่นๆกันว่าจำนวนนักปรุงกลิ่นในโลกใบนี้รวมกันอะยังน้อยกว่านักบินอวกาศ
โอ้น้อยกว่าใช่ไหม
ก็จะใช่ค่ะยังอยู่กันเป็นแบบหลักพันคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียกว่านักปรุงกลิ่น
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงรู้สึกอยากจะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับกลิ่นเนี่ยฮะ
ตอนแรกอะ ScentAndSense เป็นแบรนด์สมุนไพรมาก่อนค่ะก็คือเราตอนแรกเนี่ยเราเริ่มมาจากไอเดียที่ว่าเราเจเองเนี่ยก็เป็นนักวิจัยจบทางวิทยาศาสตร์มาเลยคุณแบงค์เองก็จบวิทยาศาสตร์แต่ว่าไปเป็น detail ที่ดูแลในเรื่องของยาแล้วก็เครื่องมือแพทย์ค่ะแต่ตอนณจุดที่เราเรียนจบแล้วเราทำงานกันในในตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้ไปเห็นได้ไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างตอนแรก
คุณเจคุณแบงค์นี่คือแฟนกัน
ใช่ค่ะใช่เสร็จแล้วเหมือนกับตอนที่เราทำงานนะคะของเจก็ได้ได้ feel ที่ได้ไปควบคุมโรคติดต่อทางเหนืออ่าก็ไปอยู่เชียงรายอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยสิ่งที่เราเห็นตอนแรกใจเราตอนแรกที่เราเข้าไปควบคุมโรคอะเรามองว่าโอเคถ้าหากเราทำงานวิจัยของเราหรือว่าเราผลิตยาผลิตอะไรได้เนี่ยอ่าคุณภาพชีวิตของคนโดยรวมเนี่ยน่าน่าจะช่วยเข้าไปช่วยได้เยอะขึ้นแต่ว่าพอเราเข้าไปทำงานจริงๆอะค่ะเราก็เจอโจทย์หลายอย่างเราเพิ่งเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีปัจจัยเยอะมากเลยที่ทำให้คนชีวิตดีส่วนหนึ่งที่เราแบบสะกิดใจมากๆก็คือเราอะพอเราขึ้นไปอยู่ทางเหนือจริงๆเราก็รู้สึกว่าอืมตรงนั้นที่เราเจออะตรง field site เราจะเจอแต่ ผู้สูงอายุเป็นแบบเป็นคุณยายเลยอะค่ะที่อยู่ร่วมกันกับเด็กทารกก็คือวัยทำงานหรือว่าวัยเรียนจริงๆจังๆเนี่ยเราไม่ได้เจอ
อืม อืม
พอกลับมาเจอกันกับคุณแบงค์ที่เป็นคนรหัสกับเราเองตอนนั้นเนี่ยนั่งคุยกันทานข้าวด้วยกันก็แบงค์ก็บอกว่าเจอคล้ายๆกันขึ้นไปขายของทางเหนือเนี่ยบางทีก็นั่งทานข้าวก็จะเจอคุณลุงที่นั่งบ่นถึงลูกว่าแบบไม่ได้เจอกันมาสองปีลูกไม่กลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออจริงๆแล้ว
อื ม
องค์ความรู้ที่เรามีเองอะทั้งทางวิทยาศาสตร์อย่างเจจะเป็นชีววิทยาอยู่กับเป็นแบบ molecular biology ค่ะก็คือแบบสกัดได้วิจัยเกี่ยวกับพวกเรื่องที่เป็น molecular ลึกๆได้ส่วนอย่างของแบงก์เองก็จะเป็นโครงสร้างเคมีทั้งหมดเนี่ยความรู้ของเรามันน่าจะเอามาทำอะไรที่มันสามารถสร้างงานกลับเข้าไปที่บ้านของเขาได้เราอยากจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าเกษตรกรรมที่บ้านเขาเนี่ยมันมีแนวทางมันอยู่ได้มันไปได้ค่ะ
อืมแล้วทำยังไงฮะ
ตอนนั้นก็เลยเริ่มแปรรูปพวกสมุนไพรมาทำเป็นสบู่เป็นสครับเป็น product หลายๆอย่างเพราะฉะนั้น ScentAndSense ในช่วงแรกเนี่ยคนจดจำว่าเป็นสมุนไพรค่ะ
ทำแล้วไปขายที่ไหนฮะ
ก็ตอนแรกก็เริ่มออนไลน์เสร็จแล้วก็เริ่มขายเป็นไปออกบูธวันหนึ่งที่เราออกบูธเนี่ยมีพี่ลูกค้าคนหนึ่งเขาเดินมาหาเราแล้วเขาแบบเขามองอย่างเลยแล้วเขาก็บอกว่าหุยชอบชอบว่ะอันนี้แหละคือแบบมันน่าจะมีอย่างเงี้ยตั้งนานแล้วสุดท้ายสิ่งที่เขาทำกับเจก็คือเขากางกระเป๋าตังค์แล้วยื่นกระเป๋าตังค์มาให้เจแล้วก็บอกว่าเอาเงินไปให้หมดแล้วแลกของมาให้หน่อยแล้วก็พี่อยากให้มันมีอย่างเงี้ยมานานแล้วห้ามเจ๊งนะ
โอ้ตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะ
เออ โอ้โห ตอนนั้นจะร้องไห้ <laughs> ตอนนั้นคือแบบว่าเอ้ยเราไม่รู้จักกันอะแล้วเขาก็แสดงความความรู้สึกของเขาเต็มๆมารู้สึกว่าธุรกิจ ScentAndSense ที่ทำอะเรารู้สึกมานานแล้วมันเป็นงานกลุ่มเราถือฝันของเราเราคิดในมุมของเด็กวัยรุ่นสองคนว่าเอ้ยอันเนี้ยมันไปได้แต่ว่า มันไม่ใช่แค่ฝันของเราอย่างเดียวนะเรารู้สึกว่าเราอะถือฝันของลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าอยากจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยออกมาด้วยค่ะจนถึงทุกวันนี้เลยใช่ค่ะ
ขายสบู่ก็มีโอกาสดีลูกค้า feedback มาอย่างนี้ได้กำลังใจในการทำงานทำไมถึงเปลี่ยนมาทำเกี่ยวกับกลิ่นนะฮะ
จริงๆตอนนั้นมันเกิดเป็นเหตุระหว่างทางค่ะคือพอเราขายสบู่ขายสมุนไพรเนี่ยเราก็มานั่งดูกันว่าเอ๊ะเราจะพัฒนางานเรายังไงแล้วเราก็เจอว่าเออลูกค้าเนี่ยแบงก์ก็บอกว่าเราขายงานสมุนไพรก็จริงนะแต่ว่าลูกค้ามาซื้อเนี่ยเขาพูดเป็นกลิ่นกันหมดเลยชอบกลิ่นแล้วแล้วติดติดจนบางคนก็แบบแอบเอาสบู่ไปวางไว้หน้ารถอะไรแบบนี้ค่ะคือติดอยากให้มันอยู่กับเราในทุกๆที่แบงก์ก็เลยบอกว่าเอ้ยลองไปดู explore เพิ่มบวกกับอีกอย่างหนึ่งเรามองว่าถ้าเราแปรรูปงานได้ลึกขึ้นเนี่ยมูลค่ามันจะสูงขึ้นก็เลยเริ่มไปเรียนค่ะแต่พอไปเรียนเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราไปเจอโลกอีกใบหนึ่งเราเราชอบมันมากอะมันคือตัวเราที่สุดแล้วแล้วมันคืองานที่พอเราเริ่มเข้าไปเรียนเรารู้แล้วว่าแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราอยู่กับเขาเนี่ยเราอยู่ได้โดยที่เราแบบไม่ต้องเดินพักไปไหนเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นจุดจุดเปลี่ยนพอเรามาดูเนี่ยการแปรรูปที่ลึกไปเป็นในอุตสาหกรรมกลิ่นเนี่ย มันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ได้สูงมากกับฟาร์ม แล้วก็ shelf life จากเทียบจากการขายผลสดที่มันเป็นหน่วยวันเนี่ย shelf life จากการเข้ามาอยู่ในวงการกลิ่นก็คือมันสามารถอยู่ได้ สาม ปีในตัวสินค้านั้น
อืม
ฟาร์มก็ลดความเสี่ยงลง
อืม
แล้วก็โปรเจกต์ที่เราไปทำกับฟาร์มก็มีตั้งแต่ว่าเราเราเอาเอาเขามาแปรรูปในอุตสาหกรรมกลิ่นด้วย แล้วเราสามารถทำ waste management
อืม
ของเสียของเกษตรกรรมที่จริงๆแล้วอาจจะเขาอาจจะต้องทิ้งไปแล้วแหละ อย่างเช่นแบบเปลือกมะนาวเปลือกส้ม
ครับ
พวกนี้ค่ะ ก็สามารถเอามาทำเป็น essential oil ของเขา ซึ่งมูลค่าก็ได้อีก เจ็ดพัน บาทต่อกิโล ก็ไปเป็นมูลค่ากลับเข้าไปที่ฟาร์มได้อีก
โอ้ก็เหมือนเอื้อซึ่งกันและกันเลยครับแล้วต่อยอดแล้วมันกลายพัฒนาแล้วเจทำธุรกิจเกี่ยวกับกลิ่นนี้มาสิบปีเคยนับไหมว่าทำกลิ่นมาทั้งหมดกี่กลิ่นแล้วฮะ
ใช่ค่ะใช่ ก็เกิน สี่พัน กลิ่นค่ะ
สี่พันเลยฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละกลิ่นต้องแตกต่างกันด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้นึกภาพไม่ออกเลยครับว่าแต่ละกลิ่นจะมีความแตกต่างและผสมยังไงให้มันออกมาเป็นกลิ่นแต่ละกลิ่นได้นะฮะ
จริงๆก็มีหลายอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูเต็มที่เลยค่ะพี่เจอรี่ค่ะ
โอ้ดีฮะอยากเห็นเหมือนกันครับ
ได้ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกันร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ห้างแว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า เจ็ดสิบ ปี
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสมุนไพรที่เราใช้ในงานค่ะพี่เจอรี่ ก็จะมีตั้งแต่จริงๆแล้วก็จะมีตั้งแต่ชื่อที่เคยอยู่ในตำรับยาไทยพงศาวดารโบราณพวกโกฐโกฐจุฬาลัมพาโกฐก้านพร้าวอะไรอย่างนี้ไปจนถึงสมุนไพรไทยอีกหลายชนิดเลย
สมุนไพรที่เจใช้ในการผสมแต่งกลิ่นต่างๆทั้งหมด
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นสมุนไพรที่อยู่ในไทยแล้วป่ะครับ
จริงๆมีทั้งไทยและต่างประเทศค่ะเพราะว่าอีกหลายชนิดเหมือนกันที่ไทยยังไม่สามารถปลูกได้อย่างเช่นพวกลาเวนเดอร์เจอราเนียมด้วยเขตภูมิประเทศของเรา
แสดงว่าสิ่งที่เจทำนี่จริงๆวัตถุดิบก็ชาวบ้านก็ปลูกแล้วทางเจก็เป็นฝ่ายไปรับซื้อเพื่อมาต่อยอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของทางทีมเจเองเนี่ยก็จะเป็นการดูว่าเป็นการให้ demand ไปจนถึงการมองว่าพืชชนิดไหนที่น่าที่จะแบบขยายงานปลูกเพิ่มก็ช่วยเขา forecast ในส่วนนี้ค่ะแล้วก็รับผลิตภัณฑ์แปรรูปเขามาแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็จะมีส่วนของหน่วยงานรัฐหรือว่ากลุ่มของมหาวิทยาลัยที่เขาช่วยเข้าไป support ในเรื่องของขาที่เกษตรกรเนี่ยจะได้ จะได้ essential oil มา มีตั้งแต่การสอนหรือในข้อมูลทางการเทคนิคหลายๆอย่างเนี่ย ทางมหาลัยก็ช่วยจัดการให้ไปจนถึงการช่วยเพิ่มมูลค่า อันนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเขาเนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้น ลดของเสียมากขึ้น หรือว่าอาจจะไปจนถึงการสร้างรายได้จากของเสียเอง
แสดงว่าที่เห็นนี่ครับแต่ละขวดเป็นวัตถุดิบที่สกัดมาจากพืชธรรมชาติมีวัตถุดิบที่มาจากสิ่งอื่นไหมครับ
มีด้วยค่ะ ทางวิทยาศาสตร์เองเนี่ยเราก็สามารถสังเคราะห์ในห้องแลบเพื่อที่จะชดเชยสิ่งที่ถ้าเราเอามาจากธรรมชาติจริงๆ มันอาจจะทำให้ไปลดความยั่งยืนของป่า พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถสังเคราะห์เทียบขึ้นมาใช้ในงานน้ำหอมได้ ซึ่งกลิ่นที่ออกมาค่ะก็จะได้บรรยากาศที่มีความ modern สามารถสร้างงานในช่วงที่กว้างขึ้นได้ เราก็ใช้วัตถุดิบกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหแล้วจะมีให้เห็นที่นี่ไหมครับ
มีค่ะ เชิญทางนี้ได้เลยค่ะพี่เจอรี่
อ๋อครับนี่คือกลิ่นที่สกัดนอกเหนือจากพืชธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ว่าทำไมจะต้องเยอะแยะขนาดนี้ขนาดนั้นผมก็เยอะแล้วนะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะจริงๆวัตถุดิบจริงที่เป็นองค์ประกอบสังเคราะห์จะเป็นตัวที่อาจจะเทียบธรรมชาติหรือเทียบองค์ประกอบบางองค์ประกอบของดอกไม้เนี่ยเรามีประมาณเก้าร้อยตัว
ครับ ครับ อย่างนี้ลองดมได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ ว่าเมื่อมีการสังเคราะห์เทียบอะค่ะ มันก็จะเทียบบรรยากาศบางส่วนที่เราเคยรู้จักดี ไอดินกลิ่นฝน
หึ
อ่าซึ่งจริงๆกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เวลามนุษย์เราได้กลิ่นอะเราจะรู้สึกผ่อนคลายทันที
ใช่ฮะ
เพราะว่าในทางวิวัฒนาการอะมันเหมือนมันเล่าถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตเรา
นี่เหมือนนั่งอยู่เถียงเถียงนาเลยฮะ
อ่าใช่ค่ะ
จริงๆเราก็แค่เอาดินมาก็ได้ป่ะหรือไม่ไม่ได้ต้องสกัด
เราก็จะดึงกลิ่นไม่ได้อืม
แล้วเหรอคือเอาดินเฉยๆมาไม่เป็นกลิ่น
ใช่ถ้าเราลองดมดินเฉยๆความเข้มเขาไม่ถึง
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็จะดึงมาเฉพาะตัวสารที่แบคทีเรียในดินเขาสร้างเมื่อมีฝนตก แล้วเราก็เอามาประกอบกับองค์ประกอบของน้ำต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
มันจะช่วย recall memory อย่างเราดึงอย่างพี่เจอรี่ก็จะบอกว่าเหมือนอยู่เถียงนา
อืม อยู่เถียงนาฮะ
บางคนก็จะบอกว่าเอ้ยเหมือนอยู่หลังบ้านอะไรมัน recall memory ได้
memory ของใครโอ้ดิสเปซ
อ่ากลิ่นอวกาศค่ะ เป็นหนึ่งใน
คนไม่เคยดมเขาก็งงเสียฮะ
มาได้ยังไง
เพราะคนไม่เคยได้กลิ่น
อ่าใช่ค่ะ
เขาลองดูฮะ
จริงๆแล้วกลิ่นบรรยากาศเนี้ยเราดึงข้อมูลจาก NASA ออกมาทำ
อืม
ว่าเวลาที่เขาไปเดิน
อืม
บินไปจนถึงตรงทางช้างเผือกเขาจะมีการเก็บตัวอย่างออกมาว่าเขาพบแร่ธาตุอะไรบ้าง
อือหือ
อ่า ตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแห้งนักบินอวกาศหลายท่านนะเขานิยามกลิ่นอวกาศว่าบางทีก็เหมือน grill บาร์บีคิวบางทีก็เหมือนกลิ่นเวลาเราออกเหล็กอ่าเพราะมันจะมีองค์ประกอบองค์ประกอบโลหะเยอะอ่าก็อยู่ในนี้ทั้งหมด
อืม อ่า ใช่ อืมแต่ผมบอกไม่ถูกเพราะไม่เคยไปอวกาศ
ค่ะ อ่า ใช่ใช่แต่เราก็จะได้รู้สึกมืดๆเคว้งคว้างหน่อยๆใช่ไหมคะเวลาที่เราดมเราก็จะรู้สึกว่ามัน
อ๋อแต่เราทำให้รู้เลยว่าประมาณนี้
dark dark มี smoke มีอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นข้อดีนะได้เรื่องเล่าจากคนอื่น
อืมใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมอ๋อครับ ว้าว
กลิ่นหนังสือเก่าค่ะอันนี้ก็จะติดเก่าไปอีกเพราะเก็บเอาไว้นานค่ะ
<coughs> ใช่เลยใครใครชอบซื้อหนังสือมือสองจะมีกลิ่นนี้ประจำ
ใช่ อันนี้ทำมาจากพวกใบ
โอ้
patchouli ค่ะ อันนี้ก็มาจากฟาร์มที่ชลบุรีมีส่วนประกอบส่วนหนึ่งด้วย
อย่างนี้ไม่ใช่เอาหนังสือเก่ามาบด
เป็น patchouli ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้ ใช่ มันจะไม่มีความเข้มมันจะไม่ถึงพอให้เราได้กลิ่นนั้นค่ะ
อืม โอ้ยยากไหมครับเราจะต้องไปหาเพื่อให้ได้เป็นกลิ่นนะฮะ
ใช่ เราต้องดมแล้วเราเทียบวัตถุดิบออกมา แล้วก็ปรุงค่ะใช
โอ้โห่ ยิ่งกว่าพ่อครัวแม่ครัวอีกนะ
คล้ายๆค่ะ จริงๆ skill คล้ายๆเชฟ เวลาเรียนเองก็คล้ายเรียนเชฟ ก็คือต้องฝึกเกลาจมูกขึ้นมา
โอ้โหเห็นทั้งกลิ่นที่สกัดจากธรรมชาติแล้วก็ที่ปรุงแต่งขึ้นมาอีกทีฮะมีกลิ่นที่แปลกที่สุดไหมฮะ
ถ้าคิดว่าแปลกที่สุดน่าจะเป็นลมหายใจผีค่ะ
ฮะ
คือผีจริงๆก็น่าจะไม่มีลมหายใจแล้ว
ผมชักสงสัยเจเลยนะครับทำทำวิจัยยากมากเหรอฮะมันเป็นกลิ่นยังไงฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ คือจริงๆ อันเนี้ยเป็นบรรยากาศที่เราทำงานร่วมกันกับศิลปินท่านหนึ่งแล้วเขาอยากจะได้ความรู้สึก
ครับ
วูบที่เหมือนเวลาพี่เจอรี่ดูหนังผีแล้วพี่พี่เจอรี่อาจจะยังไม่เห็นผีแต่รู้สึกเหมือนมีอะไรมาพ่นๆอยู่ที่หลังอะค่ะ
อือหือ
อารมณ์ที่เหมือนมีหายใจรดต้นคออย่างเงี้ย
นี่ เรามานี่ก็ขนลุกแล้วฮะ
อ่าใช่ค่ะนี่เลยค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อือหือกลิ่นโกส
อันนี้เราใช้กลิ่นซากสัตว์
อืม อืม ไม่
<laughs> กลิ่นสาบสัตว์กับไม้
มีคนเอาไปใช้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นงานคือเราอยู่ในส่วนหนึ่งของงานที่เป็น exhibition ศิลปะด้วยอ่าอะไรที่ดึงความทรงจำของคนจริงๆมันต้องทั้งดีและร้ายน่ากลัวและสุขใช่ไหมคะกลิ่นก็สามารถเล่าได้อันนี้เป็นหนึ่งในโหมดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ฮะ อือหือ อื้อหือ กลิ่นที่แปลกแต่ไม่น่าอภิรมย์
อ่าใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละค่ะมี
<laughs> เออแต่มันเป็นเหมาะสำหรับงานบางงานที่เราเขาเขาจ้างเรามาทำ
ใช่ค่ะ
ครับอืม
จริงๆอ่ะกลิ่น ต้องบอกว่าเบื้องหลังกลิ่นหอมทั้งหมดอ่ะมันเกิดมาจากกลิ่นเหม็นเนาะอย่างกลิ่นที่เซ็กซี่ที่สุดอ่ะมันออกอาจจะออกมาจากกลิ่นสาบสัตว์กลิ่นคาวเลือดกลิ่นสารคัดหลั่งเพราะฉะนั้นในฐานะคนปรุงเนี่ยวัตถุดิบกลุ่มเนี่ยก็จะอยู่กับเราค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม อืม ไม่น่าเชื่อว่าแต่ละกลิ่นนี่เราสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาได้หมดขอให้มีโจทย์ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะแล้วทางเราก็ต้องไปทำการบ้านค่ะพี่ก็จะเหมือนต้องไป
ครับ
research เพิ่มว่าข้อมูลจริงหรือ memory หลักๆที่คนเขาจดจำเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นมันคืออะไรเราจะได้ดึงขึ้นมาได้
อืม อืมครับโหนี่เห็นสมุนไพรและเห็นสิ่งที่ปรุงแต่ง มีอะไรให้ชื่นชมอีกไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเจพาพี่เจอรี่เดินไปทางนี้ได้เลยค่ะได้ค่ะ
ครับ โอ้ โหนี่ อันนี้คือรูปภาพสินค้าที่เราผลิตให้กับลูกค้าป่ะครับ
ตัวนี้จะเป็นงานส่วนหนึ่งของลูกค้าเราที่ได้รับรางวัลจากทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะ
อ๋อมีประกวดมีได้รางวัลอย่างนี้ด้วยเหรอค่รับ
ใช ค่ะ
โหมีผลงานภูมิใจที่สุดบ้างไหมฮะ
โอ้อันนี้จริงๆผมภูมิใจทุกผลงานเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยเรารู้สึกว่า identity ของเขาเนี่ยแล้วก็ความตั้งใจในการผลักดันแบรนด์ของเขาก็ค่อนข้างจะเก่งกันมากๆทุกท่านเลยค่ะอย่าง
โหยากไหมเนี่ยกว่าจะออกมาได้หนึ่งชิ้นของลูกค้าใช้เวลาเยอะไหมฮะ
โอ้ก็ บางงานก็ develop กันนานกว่าแบบนานกว่าการตั้งท้องหนึ่งครั้ง
อืม
<laughs> ก็เกินเป็นปีก็มีใช่ค่ะสองปีก็มีแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยก็จะมีหลายๆผลงานที่ได้รับขึ้นมาเป็น
โอ้ ร่วมๆปีเลย
honorable comment จากใน
ครับ
งานประกวดน้ำหอมโลกค่ะใช่เป็น honorable mention เลยค่ะ
อืม ส่วนด้านนี้เห็นขวดเยอะแยะอันนี้คือแพคเกจจิ้งเหรอครับ ที่ทำให้ลูกค้า
ตัวนี้จะเป็นใช่ค่ะ ด้วยความที่ของเราเนี่ยเราเป็น one stop service คือหลังจากที่เราดีไซน์กลิ่นเสร็จเนี่ย
ครับ
เราดูแลไปจนถึงการให้เขากลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมขายจริงๆ
อืม
หรือว่ากลายเป็นบริการที่อยู่ที่ณโชว์รูมหรือว่าณโรงแรมของลูกค้าจริงๆ ก็เลยอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราให้ลูกค้า ส่วนที่เราค่อนข้างจะพยายามผลักดันให้มากขึ้นในช่วงปีหลายๆปีมานี้ค่ะ จะเป็นหมวดของบรรจุภัณฑ์ที่เป็น sustainable packaging ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะมีการ collab กับกลุ่มเครือที่ดูแลกลุ่มสหยูเนียนก็จะมีการทำบรรจุภัณฑ์ที่รักโลกมากขึ้นลด
ครับ
carbon footprint
ตัวไหนครับ
อ่ามีใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ มีทั้ง
อ๋อ
มีการบางบางตัวเนี่ยก็สามารถใช้ขยะจากทะเลมาทำได้
อืม
ส่วนอันนี้ก็จะมีการใช้กาบมะพร้าวมาทำ
อืม อ่า
บางชิ้นในนั้นก็จะเป็นข้าวค่ะ
อืมแสดงว่าเราไม่ได้คิดถึงแค่เราอย่างเดียวเราทำทุกอย่างนี้มองเห็นคนอื่นด้วยแหมน่ารักมากๆเลยนะครับ
จริงๆแต่ว่าถ้าเรามองเรามองได้ครบทุกฝ่ายอะค่ะ มันก็ดีกับตัวเราด้วย แล้วก็ดีกับทุกฝ่ายด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เจอรี่อยากลองปรุงกลิ่นเฉพาะของพี่เจอรี่ขึ้นมาไหมคะ
ทำกลิ่นขึ้นมาเองเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีเตรียมวัตถุดิบเอาไว้ให้แล้วค่ะ
เป็น น่าสนใจ
<laughs>
<laughs> จะยากไหมเนี่ยฮะ
ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวลองทำด้วยกันได้เลย
ดีเลยฮะ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ เจครับโหนี่เห็นอุปกรณ์เยอะมากมายขนาดนี้แสดงว่าพร้อมแล้วก่อนอื่นอยากรู้ครับว่าเราจะเริ่มทำกลิ่นหรือปรุงกลิ่นชนิดหนึ่งนี้เราต้องเริ่มต้นคิดจากอะไรก่อน
ใช่ค่ะ ด้วยความที่กลิ่นน่ะมันเป็นภาษาภาษาหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราสูดลมหายใจเข้าไปอะค่ะ มันจะมี message กับอารมณ์แฝงเข้ามาเพราะฉะนั้นอย่างวันเนี้ยถ้าพี่เจอรี่ต้องการสร้างกลิ่นของพี่เจอรี่อะค่ะ
อ่า อ่า
ก็อาจจะต้องคุยกันก่อนว่าเรากำลังมองเห็นภาพแบบไหน ความรู้สึกแบบไหนค่ะ
จริงๆพี่เป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยเป็นนักบาสแต่ทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่นิดๆหน่อยๆจะมีกลิ่น sport sport ที่ต้องใช้ตัวไหนบ้างเนี่ย
ส่วนตัวก็จะมองเป็นพวกกลุ่ม aromatic fougère ค่ะ ก็คือจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกสดชื่น เย็นกระปรี้กระเปร่า
อืม
กลิ่นก็จะสร้างมาจาก character พวกอาจอาจจะเป็น accord ใบชา ควบคู่ไปกับกลุ่มดอกไม้ขาวกลุ่ม Lily of the Valley ที่เป็นดอกไม้ที่ให้กลิ่นอมเขียวสดชื่นนิดหนึ่ง
อืม
แล้วมาตัดกับกลิ่น aromatic ของกลุ่มพวก Clary Sage Lavender พวกนี้ค่ะ จะให้กลิ่นที่เรารู้สึกสะอาดสดชื่น
อืม
แล้วเหมาะกับการสวมใส่ไปออกกำลังกายด้วย
โอ้นี่แสดงว่าเจนี่มีสต็อกกลิ่นนี่
ค่ะ
พอพูดมาปุ๊บสามารถเอามา blend ได้หมดเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ครับ
aromatic กลุ่มนี้ค่ะ accord ที่ใช้แล้ว สามารถสวมใส่ได้ง่ายก็จะเป็นตระกูล accord ใบชาอันนี้ก็จะเริ่มจากใบชาขาวก่อน
ครับ
เราจะจัดระยะห่างให้อยู่กับจมูกประมาณนี้ แล้วก็ดมไม่เกินสักประมาณ สิบ วินาทีเราจะปล่อยออก แล้วเราค่อยกลับมาดมใหม่อ่าเพื่อที่จะสัมผัสเรียนรู้แต่ละห้วงของลมหายใจเขาไม่งั้นถ้าเราแช่เขานานเกินไปบางคนเข้าใจว่าฝึกดมกลิ่นต้องอย่างนี้
ครับ อืม
สักพักเดี๋ยวจมูกเราเขาจะเรียนรู้แล้วว่ากลิ่นเนี้ยเราเดี๋ยวเราจะได้ได้ดมตลอดมันก็จะเริ่มช้า
อืม อ่า
อ่าเราก็จะเริ่มไม่ได้กลิ่น
อันเดียวก็ได้เลยเนี่ยฮะ
ถ้า message อันนี้ค่ะจะเป็น accord ที่เราปรับขึ้นมาเพื่อให้มันเขาเรียกว่าเป็น sub compound คือเกือบจะหอม แต่
อื
message เขาจะสังเกตว่ามันกลางๆมันเราต้องการการแต่งแต้มเพิ่มเติมเพื่อให้
ม
character เขาชัดเจนขึ้น ตัวนี้ก็จะมีความเขียวที่สูงขึ้น
ชาเขียวเนี่ยนะฮะ
ใช่ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวเสริมเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นที่มีความ aromatic อันนี้ก็จะเป็น
อืม
สารสกัดจากดอก Clary Sage จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นโอกุตูหลายที่เหมือนกันค่ะ
อืม กลิ่นนี้จะเป็นแนวอีกแบบเหมือนเป็นกลิ่น
ใช่ เป็นตัวที่เราจะใช้ท็อปปิ้งเข้าไปนิดนึงเพื่อให้กลิ่นเนี่ยมีความสดชื่นขึ้นสะอาดขึ้น
คือถ้าเยอะไปผมว่ามันก็จะฉุนนะฮะ
ไม่ได้ ค่ะ top เขาด้วยอีกตัวหนึ่งก็คือองค์ประกอบของน้ำ
ใครที่อยากจะสร้างกลิ่นตัวเองมาที่นี่ได้เลยฮะ
ใช่ค่ะ ความอันนี้น่าจะจับ
เบา
aquatic note ที่อยู่ในน้ำหอมหลาย ๆ ชนิดได้ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้ความ
ๆอือฮึ
mossy เหมือนเวลาที่กลุ่มน้ำหอมสปอร์ตเขาจะชอบใช้ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกเย็นสดชื่นขึ้นค่ะ
อืมครับ
ติในหนึ่งกลิ่นนะคะ เราจะใช้องค์ประกอบ ถ้าที่เนี่ยก็จะไม่ต่ำกว่า สามสิบ ชนิด
ไม่นี่หวานหวาน
อ่า แต่อันนี้จะเป็น sub compound อีกหนึ่งอัน
ดู น้ำลาย <laughs> ดมแล้วน้ำลายไหล
อันนี้มี accord blackcurrant ด้วย
มันเหมือนของกินนะ
เป็นกลิ่นแบบ peaceful ค่ะสันติสุข
อืม
ให้เรารู้สึกอ่าผ่อนคลาย
เออเหมือนเครื่องเนื้อครับ พอบอกพีชใช่เลยฮะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้านึกไม่ออกแต่ว่ากลิ่นคุ้นๆ เอาแสดงว่าได้หกกลิ่นแล้วมาผสมกัน
จ้ะ
แล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วเราก็สามารถท็อปปิ้งตัวที่เหลือ เราอาจจะปกติถ้าเป็น house ใหญ่เลยอะค่ะ ก็คือสามารถเริ่มแกนให้สวยที่ หก กลิ่น แล้วเราค่อยตกแต่งด้วยตัวอื่นๆอีกทีนึง
โหกลิ่นเจอรี่ ผมก็ได้น้ำหอมเป็นของตัวเองแล้วหนึ่งขวด
ใช่ค่ะ กลิ่นสปอร์ตของพี่เจอรี่ แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเจจะปรุงกลิ่นคนไทยหัวใจไม่ท้อ กลิ่นที่ทำให้คนรู้สึกมีพลังในการใช้ชีวิต
ว้าว
แล้วก็มีพลังบวกค่ะ
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ กลิ่นคนไทยหัวใจไม่ท้อ
ซึ่งเขาอะจะให้บรรยากาศที่เหมือนกับเราถูกโอบกอด อันนี้เอาไว้สร้าง hug me accord เวลาที่คนใช้สิ่งนี้เขาจะรู้สึกถึงความเป็นมิตร
อืม
กลิ่นคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะพี่เจอรี่
โอ้โห เดี๋ยวขอลองดมหน่อยฮะ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่เจอรี่ลองนี่
สบายสบาย ดูมันพร้อมทำงานแล้วมันจะทำให้มันมีความ fresh เวลาเจออะไรเหนื่อยๆมันจะได้ผ่านไปได้
อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับว่ากลิ่นนี้สามารถบอกเล่าเรื่องราวต่างๆได้ด้วยฮะมาทำตอนแรกๆนี้ครอบครัวเห็นด้วยไหมครับ
ใช่
คุณพ่อคุณแม่
ครอบครัวก็จะงงๆนิดนึงค่ะ
อืม
แต่ว่าโชคดีว่าทั้งสองครอบครัวเอง ครอบครัวเจแล้วก็ครอบครัวแบงค์เนี่ยเขา support สนับสนุนในทุกทางที่คิดว่า เป็นประโยชน์ในการเติบโตในในความรู้สึกของผู้ใหญ่อะค่ะในตอนแรกเขาก็อาจจะทั้งทั้งเป็นห่วงด้วยเนอะแล้วก็อาจจะมีเรื่องความเข้าใจว่ากำลังทำอะไรหรือว่ากำลังดมอะไรกันอยู่มันจะกลายเป็นอะไรได้บ้าง
อืม มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของปัญหาสุขภาพไหมครับ
อ๋อจริงๆตัวนี้เนี่ยเขาจะมีรูปแบบการทำงานที่ต้องที่ต้องเซตไว้นิดนึงค่ะอย่างเช่นอย่างตัวเจเองเนี่ยที่ต้องคอยทำกลิ่นเยอะๆเนี่ยเราจะมีว่าในหนึ่งอาทิตย์เราจะทำงานกลิ่นได้กี่วัน
อืม
ของเจเองเนี่ยจะเข้าไปปรุงไม่เกินสามวันในทุกๆวันเราเองเนี่ยเราจะมีการ maintenance จมูกก็คือจะมีการดูแลทั้งเรื่องของการทำให้สภาพแวดล้อมที่อยู่กับเราเนี่ยถ้าช่วงที่เราไม่ได้ปรุง
ครับ
ทุกอย่างจะต้องปราศจากกลิ่น
อืม
อ่าให้คลีนให้ให้ประสาทสัมผัสทางจมูกตื่นที่สุด
เคยมี moment ที่เรารู้สึกว่าท้อจนรู้สึกอยากจะหยุดไม่ทำแล้วมีไหม
ถ้าอยากจะหยุดเนี่ยอาจจะยังไม่มีแต่ว่าคำว่าท้อเนี่ยน่าจะมีขึ้นมาบ่อยค่ะมันจะมีช่วงยากๆเนอะจริงๆต้องบอกว่าพวกเจเองอะเราไม่ได้จบทางธุรกิจมา
อืม
เราเราแบบไม่ได้มีข้อมูลทางด้าน business เลยแต่ว่าเราเหมือนเราเป็นคนที่จบสายวิทยาศาสตร์สองคนมาทำงานเพราะฉะนั้น ขายยังไง
อืม
เข้าหาลูกค้ายังไงอะไรเงี้ยตั้งแต่ตั้งแต่จุดแรกๆเนี่ยก็เป็นจุดที่เราเหมือน เรา เรายังไม่รู้ว่าเราอ่ะจะต้องเอาตัวเองไปไว้ตรงไหนของตลาดกลับกลายเป็นว่าช่วงหลังมันก็คือมันมาเป็นจุดแข็งหนึ่งของเราก็คือเรายังคง character ครึ่งล่างเป็นนักวิชาการอยู่ก็คือปกติเวลาเราเข้าไปทำงานกับลูกค้าเนี่ยก็เลยเป็นแนวทางที่เราเหมือนไม่ได้ขายอยู่แล้ว
อืมอืม
สิ่งที่ทำให้เราผ่านตรงนั้นมาก็คือเราพยายามดูว่า ถ้าเราไม่ได้ไปขายล่ะ
อืม
คือการเข้าหาลูกค้าเนี่ยถ้าพวกพวกเราไม่ได้มองว่าเรากำลังจะไปขายของนี่แต่ว่าเราเหมือนเราถือชุดข้อมูลหนึ่งที่เราเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับเขา เราไม่ได้เหมือนเราไม่ได้เหมือนไปแบบพาสินค้าไปแล้วบอกให้เขาซื้ออะแต่มันคือการได้ประโยชน์ร่วมกันแล้วก็เราบอกเล่าได้ว่า องค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยจะไปทำให้เขาประสบความสำเร็จยังไงได้ได้บ้างหรือว่าลดความเสี่ยงยังไงได้บ้างค่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่โอเคพอเราพอเราเจอทางว่าจากจุดที่เรานึกไม่ออกเนี่ยมาจนถึงตรงนี้เนี่ยเราก็เรียนรู้แล้วปรับมากับลูกค้าเราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นแนวทางการสื่อสารที่เขาเข้าใจ
อืม วันนี้คุณเจทำให้ผมเห็นแล้วครับว่าหากเราทำทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตให้สำเร็จเราสามารถส่งต่อโอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นๆได้อีกมากมายครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
จำนวนนักปรุงกลิ่นในโลกใบนี้รวมกันนะยังน้อยกว่านักบินอวกาศ
เคยนับไหมว่าทำกลิ่นมาทั้งหมดกี่กลิ่นแล้วฮะ
ก็เกิน สี่พัน กลิ่นค่ะ
สี่พันเลยฮะ
ใช่ต้องบอกว่าเบื้องหลังกลิ่นหอมทั้งหมดอ่ะมันเกิดมาจากกลิ่นเหม็นเนาะอย่างกลิ่นที่เซ็กซี่ที่สุดอ่ะมันออกอาจจะออกมาจากกลิ่นสาบสัตว์กลิ่นคาวเลือดกลิ่นสารคัดหลั่งเพราะฉะนั้นในฐานะคนปรุงเนี่ยวัตถุดิบกลุ่มเนี่ยก็จะอยู่กับเราค่อนข้างเยอะ
อืม